วางแผนเกษียณด้วยกองทุน ETF ง่ายๆ เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ เคยกังวลไหมครับว่าตอนเกษียณเนี่ยจะมีเงินใช้หรือเปล่า เงินที่เก็บมาเนี่ยจะพอออมใช้ไหม แล้วจะไปลงทุนตัวอะไรระหว่างที่กำลังทำงานอยู่ หลายคนพอเริ่มลงทุนเนี่ยก็จะมีปัญหาหลักๆอยู่สองอย่างครับ คือหนึ่งไม่มีเวลาติดตามตลาด สอง คือเลือกหุ้นไม่เป็นเลือกหุ้นผิดตัว แต่จริงๆแล้วปัญหาเนี้ยก็จะแก้ง่ายๆด้วยการเลือกกองทุน ETF ที่เป็นกองทุนที่ลงทุนในดัชนีนะครับซึ่งมันจะวิ่งล้อตามกับดัชนีไปเลย ข้อดีของการลงทุนกอง ETF พวกนี้คือเราไม่ต้องมาปวดหัวในการเลือกหาหุ้นเอง หรือการคาดเดาตลาดอะไรนะครับ เรามีหน้าที่แค่ทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะออมลงทุนในกอง ETF ที่อิงดัชนี ผมยกตัวอย่างลองนึกภาพถ้าลองย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับ ตอนนั้นถ้าพูดถึงคอมพิวเตอร์ใครๆก็อาจจะนึกถึง Intel นะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเนี่ยก็ต้องมีชิปของ Intel ทีนี้ถ้าเราย้อนสภาพไปตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเราก็ถ้าเลือกหุ้นเป็นรายตัวเราก็คงเลือกหุ้น Intel แน่นอน เราก็คงจะซื้อแต่ตัว Intel ไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้โลกมันก็มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น มันก็จะมีผู้เล่นรายอื่น ผู้ชนะตัวอื่นเนี่ยที่เข้ามาแทนที่ในตลาด ทีนี้ระหว่างที่ผู้ชนะกำลังเข้ามาเนี่ยครับ ณ อารมณ์ที่เราอยู่ในตลาดตอนนั้นเราจะไม่รู้ตัวหรอกครับ เราจะไม่ได้ออมเงินไปใน หุ้นที่เป็นผู้ชนะเลย เพราะว่าเราก็จะออมเงินอยู่กับ หุ้นปัจจุบันที่เราคิดว่ามันจะมั่นคงในอนาคตและไม่มีอะไรมาแทนที่มันได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่อันตรายอย่างหนึ่งสำหรับการที่เราจะเลือกลงทุนในหุ้นเอง เพราะถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับ เท่ากับว่าเวลาผ่านไปเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ถึงเป้าหมายเกษียณที่เราตั้งใจไว้ก็ได้ หรืออาจจะสูญเปล่าไปเลยนะครับ นี่คือความเสี่ยงของหุ้นรายตัวที่เราเลือกหุ้นลงเองนะครับ ทีนี้แต่ถ้าเราเลือกลงทุนในดัชนีนะครับ ดัชนีเนี่ยจะค่อยๆปรับตัวไหนที่ราคากำลังลดลงมาเนี่ยครับ ดัชนีก็จะลดน้ำหนักในการลงทุน แล้วตัวไหนที่เป็นดาวรุ่งแทนที่ขึ้นมาเนี่ยดัชนีก็จะมีการเพิ่มน้ำหนักลงทุนในตัวนั้น บริษัทที่ค่อยๆอ่อนแอก็จะถูกลดน้ำหนักลง บริษัทที่ค่อยๆแข็งแกร่งและโดดเด่นก็จะค่อยๆถูกเพิ่มน้ำหนักขึ้น พูดง่ายๆคือดัชนีจะปรับพอร์ตอัตโนมัติให้เราทุกวันเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องออกแรงอะไรเลย และที่สำคัญนะครับกองทุน ETF ที่เป็นถือดัชนีนะครับ มันก็เท่ากับว่าไปถือหุ้นเหล่านั้นที่กระจายการลงทุนให้ แล้วเมื่อหุ้นเหล่านั้นปันผลออกมาเนี่ยเราก็ได้รับปันผลกลับมาด้วยนะครับ เหมาะกับการเป็นเครื่องมือในการวางแผนเกษียณ ลงทุนง่าย กระจายความเสี่ยง ค่าใช้จ่ายต่ำ และนี่คือเหตุผลที่ว่าถ้าเรายังไม่ได้เชี่ยวชาญในตลาดหุ้นและไม่มีเวลาดู ทำไมจึงควรเลือกลงทุนในกอง ETF ที่เป็นอิงดัชนีครับ